แน่นอนว่าข่าววงการฟุตบอลอังกฤษที่ร้อนแรงที่สุดในช่วงสัปดาห์นี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของอนาคตเอริค เทน ฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพไปล่าสุด หลังนายใหญ่ชาวดัตช์กำลังจะถูกสั่ง shutdown ในการเป็นกุนซือผีแดงหลังทำผลงานได้อย่างย่ำแย่โดยมีข่าวว่าก่อนเกมนัดชิงหนักมากถึงขนาดที่ว่าไม่ว่าผีแดงจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่เอริค เทน ฮากก็จะถูกปลดออกจากตำแหน่งอยู่ดีแต่ถึงอย่างนั้นจากวันที่แมนยูคว้าแชมป์เอฟเอคัพมาจนถึงวันนี้ก็ล่วงเลยมาได้เกือบ1อาทิตย์แล้วนะครับนายใหญ่ชาวดัตช์ก็ยังคงอยู่ดีแต่ใครจะไปรู้เลยครับว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนว่ากรณีของเทนฮากนั้นไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับในอดีตที่ผ่านมามีกุนซือไม่น้อยเลยนะครับที่ถูกปลดจากตำแหน่งแม้ว่าเพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ก็ตามซึ่งรายล่าสุดที่เราเพิ่งเห็นกันไปก็เพิ่งเกิดขึ้นไม่ถึงเดือนนะครับกับกรณีของแม็กซ์อเลกรีที่ถูกยูเว่สั่งปลดฟ้าผ่าหลัง2วันก่อนที่ตัวนั้นเพิ่งพาทีมคว้าแชมป์โกปาอิตาเลียไปหมาดๆเพื่อเปิดทางให้กับเตียโกมอตตากุนซือดาวรุ่งเข้ามาทำทีมแทนและในวันนี้พวกเราทีมงานฟุตบอลแม็กซ์จึงอยากจะขอพาทุกท่านไปดูว่าในอดีตนอกจากแม็กซ์อเลกรีแล้วนะครับยังมีกุนซือคนไหนอีกไหมที่พาทีมคว้าแชมป์และโดนปลดถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยอย่าพลาดชมการแข่งขัน eFootball Pro League 2024 ทัวร์นาเมนต์เกมฟุตบอลสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศ พร้อม 16 สโมสรไทยลงชิงชัยกันแน่นลีก ชมสดๆ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 11 โมงตรงเป็นต้นไปทาง e-League Thailand ทุกช่องทาง และยิงสดผ่านทาง True ID Sport ช่อง 621 ขอเกมฟุตบอลห้ามพลาดนะครับหลุยส์ ฟาน กัลกับแมนยู เริ่มต้นกันด้วยอดีตนายใหญ่แมนยูที่เป็นชาวดัตช์เช่นเดียวกับเทนฮากอย่างที่เราท่านทราบดีนะครับก็คือจานหลุยนั้นได้ถูกแมนยูสั่งปลดในช่วงซัมเมอร์ปี 2016 ก็จะถูกแทนที่ด้วยโชเซ่มูรินโญ่ตลอดระยะเวลา 2 ปีของหลุยส์ ฟาน กัลที่ยูไนเต็ดมันเป็นช่วงเวลาที่แฟนผีอึดอัดอยู่ประมาณหนึ่งเพราะแนวทางการเล่นของกุนซือคนนี้มันไม่สนุกเร้าใจเอาเสียเลยซึ่งผลงานทีมมันก็ออกมาลุ่มๆดอนๆหวังอะไรไม่ค่อยได้ไหนจะเรื่องปัญหากับเบื้องบนอีกและจึงทำให้บอร์ดบริหารแมนยูหมดความอดทนนะครับและตัดสินใจปลดนายใหญ่ชาวดัตช์ออกไปแม้ว่าเขาเพิ่งจะพาทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพที่รอคอยมานานกว่า 12 ปีได้สำเร็จก็ตาม มาริซิโอ ซารีกับยูเวนตุส แน่นอนว่าเราต่างรู้กันดีว่ามาริซิโอ ซารีนั้นเป็นกุนซือที่มีฝีมือแต่ก็ไม่รู้ทำไมไม่ว่าที่ไหนที่แกไปทำงานด้วยนะครับกำลังจะจบลงด้วยที่ดราม่าและลงเอยที่แยกทางกันไปแบบไม่สวยสักเท่าไหร่อดีตนายใหญ่เชลซีตัดสินใจเข้ารับงานต่อที่ยูเวนตุสหลังลาออกจากสิงห์บลูไปในปี 2019 และซารีก็เข้ามาทำงานที่ยูเว่พร้อมด้วยสัญญายาว 3 ปีและสุดสำเร็จการทำทีมของเจ้าตัวนั้นที่ไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครทั้งนั้นนั่นคือสาเหตุหลักที่ทำให้ซารีมีปัญหากับลูกทีมอย่างชัดเจนแต่ถึงอย่างนั้นนะครับซารีก็พิสูจน์แล้วว่ามันได้ผลลัพธ์ที่ดียูเวนตุสคว้าแชมป์สกูเดโตในปีนั้นมาครองได้สำเร็จเป็นสมัยที่ 9 ติดต่อกันท่ามกลางปัญหาระหว่างเจ้าตัวกับลูกทีมอย่างหนักและเมื่อเจ้าม้าลายถูกลียงเขี่ยตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนั้นซารีก็ถูกไล่ออกในทันที อันโตนิโอ คอนเต้กับเชลซี คอนเต้คือกุนซือที่ทำให้พรีเมียร์ลีกเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนนะครับหลังเจ้าตัวนำฟุตบอลสไตล์หลังสามมาใช้ในอังกฤษกับเชลซีได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งผลลัพธ์ในปีแรกนั้นก็ยอดเยี่ยมคอนเต้พาสิงห์บลูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างน่าประทับใจ แต่ในปีถัดมาสไตล์ฟุตบอลของคอนเต้ก็เริ่มมีปัญหานะครับด้วยความที่เขาเป็นคนเฮี้ยบยอมหักไม่ยอมงอและพร้อมไฟกับทุกคนตั้งแต่นักเตะทีมคู่แข่งไปยันบอร์ดบริหารทีมตัวเองนั่นทำให้กุนซือรายนี้เริ่มอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับและในขวบปีที่2ของคอนเต้ในอังกฤษมันก็ไม่ได้สวยงามเหมือนในฤดูกาลแรกอีกแล้วนะครับเขาพาทีมจบอันดับ 5 ในลีกแต่ถึงอย่างนั้นคอนเต้บอกก็ยังได้ผลในบอลถ้วยเขาพาทีมเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-0 คว้าแชมป์ไม่สำเร็จแต่นั่นก็ไม่เพียงพอเพราะท้ายที่สุดนะครับคอนเต้ก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งหลังจากนั้นไม่นานและถูกแทนที่ด้วยเมาริซิโอ ซาร์รี่ บิเซนเต้ เดล บอสเก้กับเรอัล มาดริดเขาคือตำนานเรอัล มาดริดในฐานะผู้เล่นและโค้ชเลยนะครับเดลบอสเก้กลายมาเป็นผู้จัดการทีมอย่างเต็มตัวหลังเข้ามาแทนที่จอห์นโตแชกในปี 1999 และนำสโมสรประสบความสำเร็จมากมายในช่วงยุค 2000 ต้นๆเดลบอสเก้ชูถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกกับราชาชุดขาวในปี 2000 และ 2002 แชมป์ลาลิก้าสเปนในปี 2001 และ 2003 นอกจากนั้นยังมีแชมป์อื่นๆอีกหลายรายการนะครับตลอดระยะเวลา 4 ฤดูกาลกับทีมดังนั้นมันจึงน่าประหลาดใจอย่างยิ่งที่เรอัล มาดริดปล่อยให้สัญญาของเดลบอสเก้สิ้นสุดลงในปี 2003 1 วันหลังจากที่ทีมนั้นเพิ่งคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนฤดูกาล 2002-2003 และ 1 สัปดาห์ต่อมามาดริดก็เซ็นกับเดวิดเบคแฮมจากนั้นพวกเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไรอีกเลยจนกระทั่งในปี 2007 ฟาบิโอ คาเปโลกับเรอัล มาดริดไม่ใช่แค่1แต่มากถึง2นะครับสำหรับฟาบิโอ คาเปโลผู้ที่พามาดริดก้าวไปคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาได้ถึง2ครั้งที่เข้ามาคุมทีมครั้งแรกก็ว่าช็อกแล้วนะครับเพราะคาเปโลถูกราชาชุดขาวไล่ออกหลังจากคว้าแชมป์ลีกในปี 1997 แต่ก็ไม่รู้ว่าไปคุยกันอีท่าไหนนะครับคาเปโลถึงยอมกลับมาคุมทีมให้ราชาชุดขาวอีกครั้งในฤดูกาล 2006 ถึง 2007 ซึ่งคราวนี้มันก็จบลงไม่สวยเหมือนเดิมในซีซั่นนั้นนะครับคาเปโลมีปัญหามากมายกับนักเตะซูเปอร์สตาร์ภายในทีมทั้งเดวิดเบคแฮมโรนัลโดอันโตนิโอ คาซาโนแต่นั่นคงไม่สำคัญมากเท่ากับที่เจ้าตัวนั้นไปมีปัญหากับแฟนบอลซึ่งนั่นทำให้เส้นทางของคาเปโลนั้นต้องยุติลงนะครับหลังจากเพิ่งคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนกับเรอัล มาดริดอีกครั้งในปี 2007 จุปป์ ไฮน์เกสกับเรอัล มาดริด และก็เป็นมาดริดอีกแล้วครับท่านหลังจากที่ฟาบิโอ คาเปโลถูกไล่ออกในปี 1997 ก็เป็นจุปป์ ไฮเกสนี่แหละครับที่เข้ามาทำทีมแทนแต่ถึงอย่างนั้นผู้จัดการทีมชาวเยอรมันต้องตกอยู่ในชะตากรรมที่ไม่ต่างจากสมัยของคาเปโลสักเท่าไหร่แม้สถานการณ์จะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับเพราะไฮเกสคือคนที่พาเรอัล มาดริดคว้าแชมป์ยุโรปมาครองได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 31 ปีโดยการเอาชนะยูเวนตุสในรอบชิงชนะเลิศ 1-0 แต่ถึงอย่างนั้นถ้วยหัวโตก็ยังไม่อาจรั้งเก้าอี้ของเขาเอาไว้ได้ด้วยผลงานด้านอื่นที่ไม่เข้าตาโดยเฉพาะผลงานในลีกนะครับที่เรอัล มาดริดจบฤดูกาลด้วยอันดับ 4 และตกรอบโคปาเดลเล่ตั้งแต่รอบแรกทำให้ปูจุ๊บต้องจบกับเรอัล มาดริดด้วยระยะเวลาอันสั้นนะครับเป็นแค่1ฤดูกาลเท่านั้น Laurent Blanc กับปารีสแซงต์แชร์กแมง สำหรับชื่อนี้เราจะเรียกกันว่าเป็นคนสร้างรากฐานความสำเร็จให้กับเปแอสเชเลยก็ว่าได้นะครับเพราะหลังจากที่บลองเข้ามาแทนที่คาร์โล อันเชลอตติในปี 2013 เขาก็เป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้ปารีสกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งแม้กุญแจอีกดอกจะเป็นกุญแจทองจากกาตาร์กันเถอะเอาเป็นว่าถ้าไม่มี Laurent Blanc เราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าปารีสจะยึดครองฝรั่งเศสได้ขนาดนี้ไหมบลองสามารถพาเปแอสเชคว้า3แชมป์ในประเทศได้สำเร็จตั้งแต่ฤดูกาลแรกตามมาด้วยแชมป์ลีกในอีก2ฤดูกาลถัดมาอย่างไรก็ตามนะครับด้วยผลงานเท่านี้ก็ยังดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้ตามเป้าที่เจ้าของทีมอย่างนัสเซอร์อัลเคไลฟี่ต้องการสักเท่าไหร่ด้วยเป้าหมายการเป็นแชมป์ยุโรปซึ่งนั่นทำให้สุดท้ายนะครับปารีสก็ตัดสินใจไล่บรองออกหลังจบฤดูกาล 2015 ถึง 2016 และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax